หารถลุงนิด
มา เดินดีๆนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้พาคุณนินไปถ่ายรูป รถ ไว้ ได้ ครับผมพี่ขอบคุณมากครับครับครับ ขอบคุณ ไปทาง ผู้ใหญ่ใจดีครับโทรมาบอกว่า ให้ถ่ายรูปไว้หลายๆจุดเลย เพราะว่ารถจอดอยู่นี่ คือกลัว อุปกรณ์หายครับ โอ้มันก็ดีเนาะใช่จริงครับ เพราะว่ารถคันนี้เขาบอกว่าอะไรแพงมาก ขอบคุณมากครับที่โทรมาบอกครับ
อะไรแพงทุกส่วนแม้แต่รถยังแพงเลย
ต้องถ่ายไว้หลายๆจุดเลยคุณนินถ่ายไว้
เขาก็มาจอดตรงที่ไม่มีไฟเลยนะ
เอาเปิดแฟลชถ่ายเลย <coughs> ไปถ่ายอะไรถ่ายให้หมดเลย ต้องถ่ายให้หมดครับ
ไม่เห็นเงาเลย
มีแฟลชไหมเนี่ย อ้าวแฟลชไม่เปิด iPhone ไหม
ไม้มันเป็นเปิดโหมดถ่ายกลางคืนไม่ได้เปิดแฟลช
บอ
เปิดแฟลชมันจะนี่
ยางอะไรคุณดินดูยางอะไรดิ ยางอะไร ตาต้าถอย เอาถ่ายยางอะไรไว้เอา โอเค
ต้องถ่ายให้เห็น
ตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้
แต่ถ้ามาทางนี้ครับ
ซ้ายขวา ตรงนี้ ตามมานี่ลูกมานี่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 มาหาพ่อนี่ เอา โอเค ข้างบนข้างบนเอา เสาอากาศ เสาอากาศ ถ่ายเลยครับเดี๋ยวส่องไฟให้
คนในนี้ต้องถ่ายไม่ได้
หน้าตรงนี้ ข้างๆตรงนี้เอา ข้างๆ ตรงนี้
ตรงไหนอีก
ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายยังข้างนี้
ยังค่ะ
อ่ะถ่ายข้างนี้ถ่ายพ่อ ที่นะพ่อตรงนี้เดี๋ยวส่องลูกให้คุณนินก่อนส่องไฟให้คุณนินถ่ายก่อน ชัดไหม มาข้างหน้า ข้างหน้าไม่มีอะไรให้ถ่ายนะ เนี่ย มันเละหมดแล้วเอาแต่ข้างๆนี่แหละ อันนี้พวกนี้ไม่มีหรอกไฟอะไรที่ต้องเปลี่ยนหมด เอาข้างฝั่งนี้ ข้างฝั่งตรงนี้
กระจกกระจก
ที่เจ้าทาง เอา ข้างในรถล็อกได้ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะล็อกแล้ว
ล็อกได้โอเค รถล็อกได้มีอะไรให้ถ่ายไหม จากรถชนกันจาก ใครยืนข้างหลังคุณนินวะ
เฮ้ย พี่ตีน ไม่เล่นแบบนี้นะ ไม่เอานะ
เอานี่ถ่ายยังนี่
ถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายอีกก็ได้
เอาถ่ายอีกเอา
ข้างในอีก
หมดแล้วละแค่นี้แหละ
ฝั่งนู้นมันมีเหมือนมีไฟอันนึงข้างล่างที่มันไม่แตกอ่ะ
ไหนไปถ่ายดิ ถ้ามีไฟไม่แตกก็ถ่ายไว้ มันจะได้เป็นหลักฐานว่าเฮ้ยนี่เรามีรูปภาพนะ
ดูไหม
<coughs> ตอนเรามาเอารถออกอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ถ่ายตรงนี้ไว้ไหม
นี่ โอ้โหน้ำยา ฝั่งนู้นมีแตกไหม ตรงไฟ
ฝั่งนี้เละ
เละที่ไหนนี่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  นี่
แพงแน่นี่ลูกนี้เนี่ย
ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ ยังไม่แตกด้วยนี่ แตกบ่วะ
ไม่แตกแต่ขูดเฉยๆ
นี่ไม่แตกเลย ไม่แตก
แตกได้นี่
อะไรแพงครับต้องมาถ่ายรูปไว้
แค่ไฟนี้ก็กี่หมื่นแล้วนี่
กล้องมีเสียไหมนี่ กล้องนี้ไม่แตกเอา
มาถ่ายกล้องมาด้วยเหรอ
กระจกข้างไหม
กระจกข้างถ่ายแล้ว
มา ไม่ถ่ายใกล้ๆไง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไรไงคุณนินเนี่ย เอานี่ นี่มาถ่ายให้เห็นกล้องนี่ มันยังสมบูรณ์อยู่นะ อันนี้ฝั่งซ้าย นี่ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น นี่ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ ไม่เป็นไร โฟมไฟนี่ถ่ายแล้วเนาะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ไฟไม่มีแตกข้างหลังไม่เป็นไรนะครับ
ข้างหลังไม่เป็นไรเลย
ข้างหลังไม่เป็นไรนี่มาถ่ายกระจกตรงนี้หน่อย ถ่ายกระจกตรงนี้ นี่กระจกนี้ไม่เป็นไรนะครับมองข้าง นี่ก็ไม่แตก
ล้อก็ไม่เป็นไรเลยล้อไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย
ล้อก็ไม่เป็นไร ล้อไม่เป็นไรนะล้อไม่มีบุบนะครับนี่ ถ่ายไว้นี่ เป็นหลักฐานไม่หมด
มันถึงแค่ตรงนี้
<coughs>
ดูดิสีถลอกระวังเหยียบเด้อนั่น
อู้นั่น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  โอ้ย อันตรายด้วยนี่ ไปดูเครื่องก่อนดิ
นู่นถึงตรงนี้เลยอะ
โอ้ เครื่องแตกวะเนาะนี่ เดี๋ยว
เห็นพี่อ้ำแกบอกว่า คันนี้มันจะเป็นแค่ซีสามท่อน
อืม จกหน้าแตก กระจกหน้า
ร้าว
ร้าวหมดเลยนี่
อุ้ยมันแตกข้างในเหรอ
ไป
จับไปมันไม่รู้สึกเลย
อืม ครบหมดแล้วล่ะ ไป ถ่ายไปหมดแล้ว ถ่ายหลักฐานไปหมดแล้ว อันนี้เราไม่มีความรู้แต่ มีผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกว่า
มีแนะนำ
แนะนำว่าต้องถ่ายไว้ เพราะว่าเกิดเรามาเอารถ
แล้วของหาย
จะได้รู้ว่า มันมีอะไรอยู่ครบไหม ประมาณนี้นะครับ ต้องเช็คอีกทีนะ ตอนมาเอารถอะ ตอนเช้านะครับ ประเมินดูแล้วคุณนิน ถ้าคืนซากนะ ได้ไม่เยอะหรอ
ได้ไม่เยอะ
อืม ซ่อมไหม ต้องซ่อมแหละ
ต้องดูเจ้าตัวเขาอะ
อืม ถ้าเราคืนซากเราก็ต้องผ่อนกุญแจอีก ไอ้ที่เหลือใช่ไหม เยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะแล้ว เขาประเมินได้เท่าไหร่วะ คืนซากได้700,000 กว่าเอง
อืม
แล้วที่เหลือล่ะ เท่าไหร่
เราต้องไปคิด ก่อน
ถ้าซ่อมเราไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลย
ลองคิดคืนนี้ก่อน
ประกันจ่ายทั้งหมดเนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ เราก็ผ่อนต่อ หรือถ้าเราไม่อยากใช้ เราก็ขายก็ได้ตัว ใช่ไหม
ขายแต่เขาก็รู้เดี๋ยวว่าเราไปชนหนักมา
อืม
เขาก็เช็ค
อยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวรอลุงก่อน
นี่
เดี๋ยวส่งลุงไปโรงพยาบาลก่อน
เห็นไหมมีตัวอะไรเต็มเลย
หิวข้าวแล้วบ่ เดี๋ยวรอลุงพาลุงไปโรงพยาบาล
ป้ามีของกินอยู่ในรถนะ
เดี๋ยวไปกินข้าว
หนูยังไม่หิวหนูยังไม่หิวหนูยังไม่หิว
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
กินน้ำไหม
ผมไม่อยากถ่ายในโรงพยาบาลโรงพักหรอก
กินน้ำไหมครับ เดี๋ยวป้าเอาน้ำให้น้ำอยู่ในรถ